โอ้ งาม อลังการอีกแล้ว
อลังการพี่น้อง
โอ้ย เห็ดปลวกจิก
เต็ม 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 อลังการ
บ่ได้มีแค่นี้เด้อค่ะ
เต็มป่าเลยพี่น้อง สั่น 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 ออกอย่างคักเลย
ไปใส่แหน่บุ
เห็นแล้วสั่นใจสิ
ฮู้แต่ว่าหลายแฮง
หัวใจสิวาย หัวใจสิวายพี่น้อง
มีล้นตาแท้
มื้อนี้ล้นตา ล้นตา
เอา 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 ยาย ยาย
มัน มัน สวัสดีค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้ เข้าป่าหาเห็ด ป่าเก่าป่าถิ่น มานพี่น้อง อลังการเต็มที่เลยพี่ โอ้ย มัน มัน
ยายเราตื่นเต้นแฮง สุดยอดเด้อค่ะ เห็ดหมู่นี่
สุดยอด
อ้อม
เบิ่งแล้ว โอ้ย อลังการ
อ้อม พี่น้อง พุ้นค่ะ แม่นเมิด
ยาวเลย
ทั่วบริเวณนี่ แม่นเมิดเลยค่ะ
ยาวไปเลย
เห็ดปลวกจิกทั้งนั้นเลย ทั่วบริเวณนี่
ไป ไปมา
สาดให้เบิ่งได้บ่เมิดเนาะยายเนาะ
จ้ะ ไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้อง
เสาร์ของวันที่ 18 เด้อค่ะ 18 กันยายน 2568 อ๋อ กำลังพอดี ดอกงามๆ งามๆ งาม
มาเบิ่งพี่น้องขึ้นโพดพุ้น
บ่ให้ตื่นเต้นได้จังใดค่ะ แม่นหมดป่านี่
มื้อนี้เก็บรัวๆ เลยพี่น้อง เอาแบบรับเหมา จิ้ม
มา
จิ้มแบบ
เฮ้ย ยังสั่นบ่ทันเซาอยู่
สั่นบ่ทันเซา ดึงเห็ดก็บ่ขึ้นบาด มือสั่นบ่ นี่พี่น้อง
เหยียบ เหยียบไปนำก็มี
ขายาว เป็นดอกใหญ่พี่น้อง โอ้ย
พุ้น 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 ไปพุ้นก่อน นี่ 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 นี่
เอาพุ้นก่อนบ่
แม่น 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 ครับ หว่านดอกน้อย น้อย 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 วันนี้ใหญ่แล้วเด้อจ้ะ
มื้อนี้เห็นแล้วบาดพี่น้องเอ้ยบาด
โอ้ย เก็บซาก็บ่ได้ หลายอีหลีเด้อค่ะ บ่ได้เวอร์วังอลังการอันเฮ็ดเอาเนาะยาย
หลายอีหลี
หลายอีหลีค่ะ หมู่นี่ แบบสุดยอดเลยค่ะ บ่ให้ตื่นเต้นได้จังใด เอ้า นี่ทางขาก่อนหน่อยๆ หน่อยๆ เห็นเพิ่น บ่หยัง ย่างไปย่างมาสิเหยียบ โอ้ย ไผเห็นกะสั่น <laughs> หน่อยๆ เอาแหน่นั่น
บ่เห็น สั่นหลายก็แนมบ่เห็น รอนี่ก่อน รอนี่ก่อน ดูพี่น้อง สังเกต สังเกต สังเกตพี่น้อง เห็นโพน ปาด ดู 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 ดู
เอา หน่อย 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 นี่ นี่ เออ เออ จ้ะ นี่ เอา เห็นไหม งาม อลังการอีกแล้ว
อลังการพี่น้อง ดอกนี้ค่ะ สองดอก
ลงเรือไปแน่ เดี๋ยวค่อยมาเก็บตกเอาเนาะ จ้ะ งัดไปก่อนเลย สองดอกยังไง
บาดขาเพิ่น พี่น้อง ช็อกพี่น้อง ว้าย มาคักใส่เห็ดหมู่นี่ ไป เข้าต่อ
ดอกใหญ่
พี่น้อง ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
ดินทรายเนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่ ขาใหญ่พี่น้อง
เห็ดปลวกจิกนี่ก็สุดยอดคือกันค่ะ ความขาเนาะ
จ้ะ
ถ้าเทียบเบิ่งแล้วกับเห็ดโพนที่เพิ่นเก็บกันเนาะ
เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง
นี่สุดยอดคือกันนะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่เอาเหลืองเนาะ
จ้ะ นี่ นี่ เบิ่งเพิ่นเป็นขาวๆ พี่น้อง โอ้ย งานการงานสร้าง นะ นะ จิ้มซ้ำนี่นี่ ดินทรายเพิ่นซุย โอ้ เห็นบ่ ตัว โอ้ย ขาใหญ่ ตุปุเลย
ขาใหญ่เนาะ
นี่ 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 โอ้ย เห็ดขาใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ ขาใหญ่ ปวกจิกแต่ว่าขาใหญ่
ป๊าด สองดอก สามดอก
เบิ่งทีละ
ขา
เบิ่ง
เอาเลย มองมือนะ
นี่
โอ้ย ขา ดอกใหญ่ค่ะ
อุ้ย ขาเห็ดพี่น้อง
ตอนนั้นเป็นหยัง เปื่อยบ่
ตัวนี้
ไป
ตัวนี้บ่แม่นเห็ดปวก แม่นบ่ โอ้ แม่น
แหม ดอกเพิ่นบ่สมบูรณ์
อ่ะ มา มา พี่มาจุ่มนี่มา แม่นบ่ติ
แม่น ลงไป
โอ้ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เลี้ยงเลย
บ่ได้เลี้ยง
จับใส่ จับใส่เลย ต่อยังบ่หมดเด้อจ้ะ
นี่ จุ่ม จุ่มยับไปสิ
นี่ดิ ข้างต้นไม้ มาไงบ้าง
นี่ก็แม่นจ้ะ ย่างไปคนเดียวกัน พี่น้องบ้าน
เพราะว่า
งามๆ แต่กำลังขึ้น
สาดลงไป ขาเป็นขาวๆ ใส่อมใหม่
พี่น้อง เป็นขาวๆ เขาก็เห็นด้วย ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ยาวๆ
ดอกใหญ่นะคะ
หอยมันลงมาตุ้มแล้ว
ได้เวลาเพิ่นเด้
นี่ดอกนี่ นี่ เบิ่ง
โอ้ย ขา
ไป ไปผมอีกแล้ว เอา นี่ ขาใหญ่เลย
มีอีกบ่
ไป
ไหลไปทั่วทีป
โอ้ จุ่มขึ้นมาขาดเลย นั่น นี่ ป๊าด
แหย่กันนี่
<laughs> ออกแหย่กัน สิเอาดอกแหย่สิก่อน ออกแหย่กันเห็น ก็ได้จะออกเลย ดอกหอย ป๊าด กำหนึ่งพอดี เอาสีงามๆ เนี่ย มองหาในดอกใหญ่พี่น้อง จุ่ม หมู่ใหญ่อลังการเด้อเห็ดหมู่นี่ หมู่นี่ นี่คือ
โค้งสุดท้ายของหมู่นี่ อันนี้ดอกนึง มา หมู่นี่ สุดท้ายแล้ว เกือบเต็มตาเนาะยาย
จ้า
เก็บแบบรัวๆ รวดเร็วทันใจเลยค่ะ
ดอกใหญ่เลย โอ้
อีกสามดอกสุดท้าย ไป
มาเฮา
เห็ดหมู่
เกือบเต็มตาหมู่เดียว
เออ เกือบเต็มตา หมู่หนึ่ง งามๆ เลยจ้ะ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ เช้านี้ ยังบ่เบิดเด้อเนาะ จ้า ต้องไปเลาะหาต่อก่อนอีกจ้ะ เผื่อหมานอีก เห็ดเช้านี้ของเฮา เดี๋ยวสิเลาะๆ เก็บตก หม่องใดหาบ่พ้อ เลาะเบิ่งไป เผื่อมันเหลือตาเนาะ ดอกใหญ่ใหญ่หมู่นี่
หอมจิ ดอก โอ้ย ดอกใหญ่เนาะ โอ้ย พี่น้อง ซ้ำเห็ดปวกขาวเลย
เขาแต่เห็ดปวกขาวใหญ่เนาะ
เบิ่งติล่ะ
นี่ ปวกจิกเด้อค่ะนี่
ก็ได้ดอกใหญ่กันเนาะ
ตัวนี้เอาได้บ่ล่ะ โอ้ย บัง
เดี๋ยวฝน
ดอกใหญ่เนาะ เห็ดปวกจิกนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่คือเห็ดปวกขาว <laughs> ดอกใหญ่พุ้น ไปพุ้นยาย งัดไปเลย ในป่า
ได้กำหนึ่ง
เอาเลย
ดอกมันยังสั้นเลย
<laughs> ตัวนี้ใหญ่แท้พุ้น เบิ่งเดี๋ยว
ซ้ำเห็ดปวกขาวเลย
เนาะ
นี่ก็แคะไปเนี่ยนะ แต่ว่าดอกใหญ่ หอยวะ
งามครับ ดอกใหญ่ เต็มกำเลย
คนมาจิ้มเนาะ จิ้มอย่างเดียว โอ้ นี่ขาเนี่ย หมู
ใส่
โอ้ ได้เงาใหม่สองดอก
เอานี่ก่อน
ดอกงามค่ะ
นี่ดอกไงอ่อนซ้อนเพิ่นสี่ดอกพอดีเลย
ใช่ดอก
นั่นใบไม้ปีก
เขาไปเอาคนใด เอาใหม่
โอ้ย ดอก
จะได้กี่ดอก
เนาะ ตัวนี้พันธุ์ใหญ่บ่
ปวกจิกพันธุ์ใหญ่บ่
ปวกจิกพันธุ์ใหญ่
เอาสิ
เอาเลย เห็นอยู่ ดอกจ้ะ
มีหมู่อีกบ่
สามสี่ดอก กินไปแน่แต่ก็ยังงามอยู่
เอิดเบิ่ง
เอ้ย เบิ่งขาแต่ละ งาม
โอ้ย หมุนป่าให้น้องพี่ หมุนเป็นโคกเป็นโน่นเป็นเบิดทุกอย่าง
ไป
มันไปเฮ็ดอยู่หม่องใดตามไปเบิด เออ ออกอยู่ไสก็หมุนนำหา ว่าแต่เห็ดออกบ่
เอาแล้วเนาะ เห็นแล้ว
หกปานใดก็หมุนมา เอ้า
สองดอกหน่อย ยายจิ้มมาเลยเด้อ
ใช่ล่ะ
ใส่เงาใหม่ ใส่